สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ อารมณ์ไหนอ๋อ อารมณ์คิดว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ไลฟ์ IG มานานแล้วอะ ก็เลยรู้สึกว่า ไลฟ์ IG ซะหน่อย ไลฟ์ขับรถครับ ถึงบ้านเมื่อไหร่ก็ลงวันนั้นฮะ งงไหม แล้วคือหนวดก็ไม่โกนนะครับ ก็แค่ไลฟ์ครับผม ภาพลงภาพลักษณ์คืออะไร ไหนลองถามสิ กลับบ้านครับวันนี้ไปซื้อของมาเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ได้ stream มานานแล้ว แล้วก็เลยไปซื้อ Stream Deck อันนี้มาครับผม มันเป็นไอ้ที่กดเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ย เราจะได้แบบนั่งเมาส์มอยกันสนุกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม ได้แบบเมาส์มอยกันสนุกหน่อยใน stream อะไรอย่างเงี้ยคืนนี้ว่าจะ stream แล้วจู่ๆก็รู้สึกว่าขับรถแล้วรถมันก็เริ่มติดแล้วครับ แล้วก็เบื่อๆก็เลย มา stream ครับ มีคนบ่นครับผมทีมงานบ่นบอกว่าคิมไม่ค่อยลงรูป IG เลยแถมยังไม่เคยไลฟ์ IG ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย <laughs> แล้วเป็นคนที่ ขี้เกียจมากกับการทำอะไรแบบนี้ แต่เราอยู่ในวงการบันเทิงใช่ไหม แล้วเราก็กำลังอยู่ในช่วงถ่ายละครด้วย แล้วก็เลย มา stream ซะหน่อยครับ ทีนี้เนี่ย ผมก็ลืมไปว่าผมไม่ได้โกนหนวด แต่ผมกดไปแล้วไง ผมก็เลยโอเค รับชะตากรรมไป นะในเมื่อ กดไปแล้วก็ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำอยู่ครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คอนเทนต์วันนี้นะครับกับการ stream มันกับการไลฟ์ IG ครั้งนี้ คือการนั่งดูคิมขับรถครับ คิมก็จะขับรถไปเรื่อยๆ พอถึงบ้านปุ๊บคิมก็กดลงเลยครับ ไม่มีอะไร <laughs> ไม่ต้องตกใจเรื่องหนวดนะครับผม เราเห็นพี่เต้ดาวิดมีหนวดนะครับเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะโชว์หนวดเราบ้างนะครับ <laughs> ถึงหนวดเราจะน้อยนะครับแต่ว่า มีนะ ลงรูปน้อยเดี๋ยวลืมนะคุณต้าบอกสวัสดีคุณต้าด้วยนะครับ คุณต้านี่ไงเอาหนวดมาให้คุณต้าดูเผื่อคุณต้าจะให้ผมแบบไปเล่นเรื่องที่หลุดจากมหาลัยทันทีคุณต้า คิมก็อยากเล่นแบบมาดแมนบ้างนะ คุณต้าได้เห็นละครพี่เต้ปะที่พี่เต้ไว้หนวดอ่ะคุณต้า นี่อยากได้แบบนั้นเหมือนกันนะ แบบ เป็นหนวดอ่ะอยากมีเป็นหนวดอ่ะ <laughs> คุณต้าบอกไม่ได้ คิมนี่ลุกไม่ได้เลยนะลูก <laughs> พี่คิมลุกไม่ได้เลยนะนี่คุณตาต้องเรียกเวลาคุณตาเรียกผมเรียกพี่คิมพี่คิม เออใช่อยากลองเล่นแบบว่าแมน มาร์กไว้หนวดได้นะไม่น่าได้นะครับ คือ คิมเดาว่าคุณตา แค่ปัจจุบันนี้คิมเล่นเป็นน้องเนี่ยคิมต้องใช้ inner ในการเล่นเป็นน้องคอปเตอร์เนี่ยคิมก็ว่า มันก็ช่วยในส่วนหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้าไว้หนวดเนี่ย inner ที่การเล่นเป็นน้องลักษณะวิธีการพูดอะไรอย่างเงี้ย ที่พยายามทำให้เหมือนน้องกว่าตัวหมอกิจเนี่ย มันจะถูกหายไปเลยนะถ้าเกิดว่าคิมไว้หนวดเนี่ย <laughs> แต่ก็ดีปีนี้ครับมีละครหลายเรื่องก็เลยได้ฝึกบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเล่นเป็นเด็กปีหนึ่งทุกเรื่องทุกเรื่องไปเนี่ยวิธีการพูดคิมเนี่ยมันจะเหมือนเด็กเข้าไปทุกวันเหมือนโดน ไอ้มาร์กกลืนกินเข้าไปทุกทีนะครับ ได้ละครเรื่องอื่นบ้างก็ดีครับผมอย่างตอนเป็นแคนดี้นี่ก็เล่นเป็นคนเรียนจบแล้ว ก็จะใช้วิธีการพูดอีกแบบหนึ่ง จะพูดจาค่อนข้างจะฉะฉานแล้วก็ไม่ย้วยอะไรอย่างนี้นะครับ ขับรถดีๆผมก็ตั้งใจขับรถคันมากๆเลยนะ มองทางตลอดเลยนานๆจะหันไปมองคอมเมนต์สักทีครับ อยากเห็นพี่คิมแสดงเป็นผู้ใหญ่อ๋อเหรอเห็นไหม มีแต่คนอยากเห็นคิมแสดงเป็นผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างเรื่องที่เรารู้ๆกันที่ประกาศออกมาแล้วอย่างVIU หรือว่า Candy เนี่ยจริงๆเล่นเป็นผู้ใหญ่หมดเลยนะ แต่ด้วยความที่มันเป็นละคร Boy Love อะ ตัวละครมันมักจะมีความมุ้งมิ้งมันจะมี ความน่ารักอะไม่รู้ว่าเพราะว่าสไตล์ส่วนตัวคิดด้วยหรือเปล่าทำให้ ผู้จัดแต่ละท่านเนี่ยเขา มอบงานที่ตัว character เนี่ยจะมีความอ้อนอยู่เสมอๆทั้งที่ตัวคิมเองเนี่ย ไม่ได้ดู เป็นคนขี้อ้อนขนาดนั้นน่ะนะ หรือเปล่า เรื่องไหนที่ยังไม่ประกาศนะ คุณต้าเรา spoil เรื่องแต่ในค่ายตัวเองได้เราไม่ควรไป spoil เรื่องของค่ายอื่นนะคิดว่า <laughs> แต่เชื่อว่าปีนี้ปีหน้าเนี่ยจะได้เห็นบทบาทใหม่ๆของคิมนะครับเราไม่รู้ว่า แฟนคลับที่เป็นสาววายจะชอบไหมแต่ว่า ถ้าเป็นโมกิของคิมมาต้องดีใจกับคิมแน่ๆเพราะว่าคิมจะได้เล่นอะไรที่ท้าทายมากขึ้นครับ ยากมากขึ้นด้วยครับ เล่นอะไรเล่นเป็นหมาเป็นแมวเป็นต้นไม้เป็นใบหญ้า เดี๋ยวคืนนี้รอดูเลยนะคิมว่าคิมจะ stream นะครับคิมซื้ออุปกรณ์มาตั้ง 9,000 กว่าบาทนะครับผมนี่ นะคิมตั้งใจมากเลยเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ สนุกกันนะครับ มันเป็นตัวกดเอฟเฟกต์กับตุ้งนึงตุ้งนึงอะไรอย่างเงี้ยจะ ไปนั่งคุยกันอันนี้ถือว่าเป็นแบบ ปฐมบทก่อนนะครับผม สวัสดีป้าหมูด้วยครับเมื่อไหร่จะมีซิกแพคเหรอ นั่นน่ะสิ <laughs> ก็พยายามอยู่ครับ นี่เห็นไหมใส่เสื้อออกกำลังกายตลอดเวลาเลยเดี๋ยวใส่เสื้อออกกำลังกายไปเรื่อยๆเดี๋ยวซิกแพคมันก็มาเองแหละ เห็นไหมว่าไม่ได้แต่งตัวเกาหลีเลยนะนี่ใส่เสื้อบอลใส่เสื้อฟิตเนสตลอดเวลา เดี๋ยวใส่เสื้อไปใส่เสื้อมาเดี๋ยวฟิตเนสมันก็ออกมันก็มาเองไง พี่ตั้มนะครับบอกว่าหนวดพี่คิมเท่จังเลยครับ ลองไม่มีงานทักสัปดาห์หนึ่งเดี๋ยวจะไม่โกนเลย มันจะเห็นแบบเขียวอีเลยนะลองนึกภาพตามนะถ้ามันเขียวกว่านี้จะเป็นยังไง นี่ผมมีไอ้นี้ด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรวะเข่าไอ้เข่า คิมเป็นคนที่จริงๆแล้วต้องโกนหนวดนะครับหน้าถึงจะแบบเป็นเหมือนที่ทุกคนชอบกันแต่ พอโกนทุกวันทุกวันน่ะแค่ครึ่งวันเนี่ย หนวดก็ขึ้นแล้วครับ คิมก็เลยอยู่ถ้าอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยคิมจะไม่โกนหนวดนะ เพราะคิมมองว่ายิ่งโกนมันก็ยิ่งขึ้นเร็วอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเอ๊ะไม่โกนดีกว่าอลิสยูจะซื้อจอให้เราเหรอ เราไม่ได้พูดว่าเราอยากได้นะแต่ดูหน้าเราสิ <laughs> เออแบบไหนเราก็ชอบโหดีครับ สบายเลยคิมอย่างเงี้ยคิมปล่อยตัวเลยนะคิมกินของอ้วนเลยนะคิมไม่ลดน้ำหนักละ เดี๋ยวจะเป็นอ้วนๆเลยดีไหม ได้เจอพี่เต้บ้างไหมเฮ้ยเต้ถ่ายละครช่วงนี้ครับ ถ้าพูดกันแบบบ้านๆแบบไม่คีปลุกกันเลยก็คือคิมจะได้เจอเต้เฉพาะ เวลาที่คิมชวนอะ <laughs> ถ้าคิมชวนนะถึงจะได้เจอ ถ้าไม่ชวนก็ต่างคนต่างทำงานครับผม ถ้าชวนไป hang out กันอะไรอย่างนี้ stream กี่โมงอ่ะแล้วแต่ feel ครับแต่ถ้าเกิดว่า stream แบบไม่มี content เลย ก็คงจะประมาณ สองทุ่มครึ่ง ครับก็คือไปเล่นเกมก่อนนะครับแล้วหลัง เสร็จ 4 ทุ่มนะครับก็ค่อยเริ่มเมาส์มอยกันนะครับ คิมขับรถตอนนี้ความเร็วคิมอยู่ที่ประมาณ60เองนะเนี่ย เพราะคิมไม่อยากถึงบ้านไวๆถ้าคิมถึงบ้านไวเนี่ยคิมก็จะต้องลงไวใช่ไหมล่ะคิมก็เลย จะขับรถแล้วก็คุยกับทุกคนไปอย่างนี้แหละทุกคนผมตั้งกล้องแบบนี้ไม่ปวดคอใช่ไหม ครับผม อารมณ์จอสักที ทำไม่เป็นน่ะ <laughs> มันต้องออกมาจาก inner หรือเปล่าต้องให้คอปเตอร์ทำนะครับอารมณ์เจ้าเนี่ย เกรงว่าคิมจะทำไม่ได้ วันนี้นี่ ไม่ต้องคาดหวังอะไรกับการไลฟ์ IG ครั้งนี้นะครับ คิมแค่ รู้สึกว่าไม่ได้ไลฟ์ IG มานานแล้วครับ เราก็เลยแค่กดไลฟ์ครับผม <laughs> เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการขับรถให้คนดูครับ จริงๆอยากมีกล้อง2ตัวนะให้ดูทางข้างหน้าด้วยน่าจะ work เพิ่งไปไหนมาเพิ่งไปซื้อของมาครับซื้อ Stream Deck มาครับไปใช้เงินมานิดนึงนะครับ ไปใช้เงินมานิดนึง อ้าวสวัสดีพี่กุ้งครับสวัสดีครับ วันนี้ไม่ต้องตกใจนะว่าเฮ้ยมันไม่ตรงปกหรือเปล่าไอ้หมอนี่ ที่อยู่ใน IG มันดูแบบหน้าตาแบบเกาหลีเก้งเกามากทำไม ไลฟ์ IG มาแล้วหน้าหนวดๆนะครับ จริงๆมนุษย์เรามีหนวดนะครับ <laughs> แต่เราจะไม่เอาหนวดออกไปในที่สาธารณะบ่อยนักไงครับ จริงๆพื้นฐานมนุษย์เรามีหนวดกันทุกคนนะครับ แม้กระทั่งผู้หญิงบางคนก็มีใช่ไหม <laughs> นี่ inter fan เขาแปลภาษาไทยมาแล้วถามว่าคุณยายของคุณไปไหนแล้ว เดี๋ยวนะ ยายคู่กับตาใช่ไหม ปู่คู่กับย่าโอ้ยายเสียแล้วครับผมยายเสียแล้ว ทำไมพี่คิมใส่หมวก และทำไมพี่คิมต้องถอดหมวกล่ะ แดดมันร้อนใช่ไหม นี่ก็หนึ่งปัจจัยแต่ปัจจัยสำคัญก็คือ เราก็ไม่อยากหัวฟูให้คนดูเนาะ ถึงเราจะปล่อยเซอร์แต่เราก็ต้องมี act art กันบ้างไม่งั้นนี่งานเข้าเลยนะเนี่ย ไลน์เด้งเลยนะทีมงาน Star Hunter ก็คงทักมาบอกว่าเฮ้ยภาพลักษณ์อะภาพลักษณ์อะ ขนาดไอเนี่ย ไลฟ์กับพี่จิ๊บที่เลิฟฟีดอะ คิมไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์อะ <laughs> ทีมงานยังบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใส่ฟิลเตอร์หน่อยเฮ้ย ก็จะเห็นว่าถ้าใครได้ดูไลฟ์ ก็แน่นมาก นะสักพักหนึ่งหน้าเนียนแหละนะครับ <laughs> แล้วพี่คิมได้ไปทำบุญให้คุณตาไหมเดี๋ยวเช็คคิวกับทีมงานครับ ถ้าเกิดว่าได้ไปก็จะบินไปวันเดียวแล้วก็กลับวันนั้นเลยครับผม น่าจะบินไปลงที่อุบลนะแล้วก็ให้ญาติเนี่ยมารับ ที่ขับรถมารับที่อุบลเข้าไปยโสธรครับผม แล้วก็ทำบุญเสร็จก็คงจะกลับเลยอาจจะไม่ได้พักครับเพราะว่าไปอยู่ในโหมดของถ่ายละคร หนูยังอยู่ในโหมด เป็นเจ้าของพี่ไม่ได้เอ๊ะทำไมต้องร้องเพลงนี้ เอ๊ะผมชอบเพลงนี้นะ ของน้องวงอะไรสักอย่างหนึ่ง พี่คิมชื่อ IG พี่คิมชื่ออะไร เฮ้ย แล้วเข้ามาดูได้ไงเนี่ยเข้ามาดูแล้วไม่รู้ว่า IG ผมคืออะไรนี่ต้องการจะปั่นหรือเปล่า ไม่น่าใช่แล้วนะ <laughs> <laughs> นี่ไงพี่คิมชื่ออะไรคะ อะไรกันแค่มีหนวดขึ้นมาแค่นี้คือจำไม่ได้แล้วเหรอว่าเราคือคิมอะ ระหว่างใกล้ถึงบ้านนี้ผมจะเล่าเรื่องประวัติคำว่าชื่อคิม คุณรู้ไหมว่าแม่ผมตั้งชื่อคิมมาได้เนี่ยพ่อแม่ผมเนี่ย เหตุผลง่ายๆเลยนะ ยุคนั้นมันมีซีรีส์เกาหลีอยู่อะมันฉายช่องฟรีทีวีนี่แหละ แล้วมันมีพระเอกคนหนึ่งชื่อคิม โอ้โหมันชั่วมากมันร้ายมากไอ้นี่พระเอกนี่ตอนต้นเรื่องนี่มันร้ายมากเลย มันร้ายมากเลย แล้วเขาคงชื่อคิมสามพยางค์อะคิมยองกุ๊กคิมยองอะไรสักอย่างแต่คนไทยเอาก็เรียกง่ายๆก็เรียกคิมคิมใช่ไหมไอ้คิมไอ้คิมอะ แม่ก็เลยตั้งชื่อว่าคิมเลยนะครับผม แล้วก็เลยสอดคล้องมาให้ชื่อตอนต้นเนี่ย ชื่อว่าคิมหันเลยครับที่แปลว่าฤดูร้อนนะครับเพราะว่าคิมเกิด หน้าร้อนนะเดือนเมษาเนาะ แล้วแถมยังตอนแบบว่า 11:58 น.หรืออีก2นาทีเที่ยงเนี่ยคือเวลาที่ร้อนที่สุดเลย ก็เลยทำให้แบบว่าดูร้อนๆเนาะแล้วคิมหันแล้วกัน แล้วทีนี้ปู่เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยชื่อมันไม่ค่อยมีความหมายเลย ก็เลย ไปเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นวโรดมตั้งแต่เด็กเลยเพราะงั้นใบเกิดคิมหันมันจะเป็น คิมหันแล้วก็ขีดค่าแล้วก็เขียนวโรดมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใบคิมใบเกิดคิมมันจะแปลกๆบางทีคิมก็แอบคิดนะ ว่าจริงๆอายุคิมอาจจะไม่ใช่เท่านี้นะ <laughs> อายุคิมอาจจะผิดก็ได้นะ บางทีคิมอาจจะเป็นน้องทุกคนก็ได้นะ แค่ว่าใบเกิดมันเขียนผิดหรือเปล่า ก็ไม่แน่นะเว้ย <laughs> ใกล้ถึงบ้านแล้ววันนี้รถไม่ติดเลย ตอนแรกดูเหมือนรถจะติดก็เลยไลฟ์ IG เอาไปเอามากลายเป็นว่าไม่ติดละ อายุเท่าไหร่ตกลงนะครับก็คิดว่าน่าจะอายุประมาณไม่17ก็18ประมาณนี้นะครับถ้าอายุจริงอ่ะ เขาน่าจะเขียนผิดไปประมาณ10กว่าปีครับผม <laughs> น่าจะเขียนผิดไปประมาณ10กว่าปี <laughs> รถไม่ติดก็ไปไม่ได้สิ แต่รักของเราอ่ะไปต่อได้นะ พี่คิมเป็นคนที่ไหนใครรู้บอกหน่อยโอ้โหเฮ้ย นี่ผมไลฟ์ IG กับคนที่ไม่รู้จักผมเลยใช่ไหมเนี่ยถามแต่ละข้อ โอเคครับเราจะมาเริ่มกันนะครับ คิม แม่เป็นคนยโสธรพ่อเป็นคนฉะเชิงเทราแม่เป็นคุณครูพ่อเป็นทหารพ่อก็เลยไปประจำอยู่แถวๆชายแดนแถวๆอุบลอะไรประมาณนี้นะครับผมส่วนแม่เนี่ยไปเหมือนเรียนนะครับผมแล้วก็ เป็นคุณครูอะไรเนี่ยอยู่ที่ตัวเมืองก็คืออุบลราชธานีเนี่ยเมืองมันเจริญใช่ไหมแม่ก็เลยไปเจอพ่อที่นั่นนะครับผมหลังจากที่แม่นะครับตั้งใจ สอบบรรจุนู่นนั่นนี่นะครับผมก็บรรจุมาได้ที่สมุทรปราการนะครับผมครอบครัวก็เลยถูกย้ายมาที่สมุทรปราการเกิดมาเป็นคิมครับคิมก็เลยเกิดที่โรงพยาบาลทหารอากาศนะครับผมที่ดอนเมืองนะครับจน ไม่ได้ซึมซับภาษาอีสานหรือว่าภาษาของทางฉะเชิงเทราอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็เลยกลายเป็นคนปริมณฑลกรุงเทพเนี่ยนะครับผมจริงๆก็คือคนพระประแดงก็ได้นะ คนพระประแดงนะครับ โดยที่มีแม่เป็นคนยโสธรส่วนพ่อเป็นคนฉะเชิงเทราเอางงกันสิ งงไหม พูดภาษาอีสานไม่ได้ครับผมแต่ฟังออกแทบจะ 100% เลยมั้งเพราะว่า ทุกๆปีนะครับผมก็ต้องกลับบ้านที่ยโสธรนะครับผมกลับบ้านตานะครับผม ก็เลยได้ฟังมาบ่อยฟังมาตั้งแต่เด็กฟังมาตั้งหลายปีแล้วครับผมแต่ว่าไม่ได้อยู่ตลอดนะหมายถึงว่าไป4 วัน 5 วันอะไรเงี้ย พี่คิมบิมมาไหน23หรือ24ยังไม่ได้รู้เลยต้องขอคิวก่อนถ้าเกิดว่าคิวละครมันล็อกอยู่อย่างเงี้ยซึ่งตอนเนี้ยอย่างที่เขาแจ้งกันก็คือละคร3กองอ่ะ ขอคิวพร้อมกันเนี่ยตอนเนี้ยทีมงานเขากำลังปวดหัวกับคิวคิมอยู่ถ้าคิมเอาคิวคิมไปทำเรื่องอื่นด้วยเนี่ยสงสารเขาเหมือนกันครับผม แต่เราร่วมทำบุญไปแล้วแหละก็จะเป็นกองกฐินที่เป็นกองใหญ่ว่าคิมม่อนแล้วก็เหล่าแฟนคลับนะครับเราโมกินะครับซึ่ง ก็คงจะดี โอเค ถึงบ้านแล้วครับ จอดรถแล้วเรียบร้อยครับผมนี่เป็นเสาไฟฟ้าของ ภายในหมู่บ้านนะครับ วันนี้เราจะเป็นการรีวิว แค่นี้ครับ อ่ะ มานะครับผมเดี๋ยวบอกลากันแค่นี้นะครับเดี๋ยวไปเจอเมาส์มอยกันต่อนะครับคืนนี้แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่อยากคุยกับคิมยาวๆนะครับแบบสนุกๆนะแล้วก็อะไรนะครับเจอกันเข้ามาได้ประมาณสัก จริงๆอยากจะไลฟ์เร็วหน่อยนะครับ แต่ถ้าได้คุยกันจริงๆจังๆก็น่าจะช่วงประมาณ 4 ทุ่มเป็นต้นไปแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับแยบ stream tonight นะครับผม เจอกันเพราะว่านี่เราไปลงทุนซื้ออันนี้มาเราต้องใช้มันหน่อยนะครับ เป็นตัวกดเอฟเฟกต์นะครับผมแล้วก็แบบเปลี่ยน scene อะไรอย่างเงี้ย กันคือเมื่อก่อนเนี่ยผมมีปัญหาผมชอบลืมเปิดกล้องลืมปิดกล้องกล้องปิดเองไม่เปิดเองไม่ปิดเองนะครับผมก็เลย ลงทุนประมาณ มันราคาเท่าไหร่ 8,990 นะครับก็ ลงทุนมาเพื่อ งานนี้โดยเฉพาะนะครับไงก็ จะทำให้ stream เราดูมีความเป็น professional มากขึ้นนะ เยี่ยม โอเควันนี้นะครับผมลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่มาดูใน Twitter เยอะๆว่า เฮ้ยชอบพี่คิมไลฟ์ IG พูดคุยแบบนี้ถ้าอย่างนี้ทุกๆขับรถ ที่ว่างและรถติด เราจะได้มาไลฟ์คุยกันครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย ชอบฟิลเตอร์นี้จังเลยมันน่าดูเหมือนคนมันๆนะนะครับ บ๊ายบายไปแล้ว